ปูจะเน้นจะย้ำให้ตัวได้ครับผม ครับ อย่าพลาดด้วยครับวันนี้ครับผมครับถ้าชอบถ้าตัวเลขถูกใจตรงใจโดนใจครับกะจังตาม
นี่ ไปมักตัวนี้ก็ได้
ถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับผม
มักตัวเจ็ดสามสามเจ็ดก็ได้ ผมมักสามแปดแปดสามก็มักตัวสามเจ็ดเจ็ดสาม
ครับปู ครับ
ค่ะ
อืม
เจ็ดสามสามเจ็ด ใครบ่มักทุ่มสามแปดสาม
ครับปู
แปดสาม
ครับ อืม
แต่ว่ากู ไอ้ตัวร่องนี่เลย มันคันนี้ออกมันออกตัวร่องแต่ก็ศูนย์เก้าห้า
ครับปู อืม
เฮ็ดไว้คือเก่านั่นบ่
ครับ
จะเปลี่ยนหรอก
ชุด
เออนี่แหละเจ็ดตัวนี่
เจ็ดตัว ครับผม
เจ็ดตัวมาสามตัวบอกค่ะปู
ปูมัก เออ ปูมักหลักร้อยมันสี่กับศูนย์เท่านั้น
ครับ หลักร้อยคือมักซีกับศูนย์นะปูเนาะ
ไม่ใช่
ครับผม อืม ครับ สามตัวสี่แปดห้าปปู
เอาตัวนี่น้ำแม่นี่ไปคือ
ครับ
สามกับเจ็ด
สามกับเจ็ด
เอาแต่สามแปดเลย
ครับ
สามกับเจ็ดประมาณ
สามแปดซื้อบ่ได้เลยที่ปู
ค่ะ
ฮะ
สามแปดซื้อบ่ได้เลยที่ครับผม
แน่นั่นเดียว
ครับ
เอาตัวนี้แล้ว
อืม
เอาตัวสามเจ็ดเจ็ดสามถึงชื่อว่าได้
ครับปู
ตรงนี้เท่านั้นละเลย
อืม
ค่ะ
ครับ อืม
ไม่เท่านั้นเลยเปลี่ยนไปแต่
ครับ มีสี่แปดหาเนาะปูเนาะ สี่แปดหาสี่แปดสาม ศูนย์เก้าหา ครับ
ตัวนี้แหละ
อืม
ตัวนี้ คือเก่าแล้วมา
แต่ว่าสองสองตัวเน้นแปดสามสามแปด
ไม่ใช่นั่นแหละกันบ่ได้กันซื้อบ่ได้ของตัวเจ็ด
ครับ
สามสามเจ็ด
เจ็ดสามสามเจ็ด
เท่านั้นแหละ
ครับปูอืมเก้าหานี่ติปู
เออนี่เลยศูนย์เก้าห้า
ครับ
หกตัวไม่ได้ศูนย์
ครับ
หกตัวมาอะไรเฉยหกตัว
อืมครับปู
ค่ะ
เจ็ดสองสอง ศูนย์เก้าห้า
ครับผม
โอ้หกตัวเลยบอก
บอก
หกตัว
ค่ะปู
หกตัวหลายเฉยเลย
ค่ะ
ครับ เจ็ดสองสองศูนย์เก้าห้าปปู
หกตัวมาอะไร แม่นเลย
โอ้รางวัลที่หนึ่งครับ อืมล่างดิปู
มาถึงมาหลายเฉยเลยหก
ครับ
ค่ะ
ครับผม
บ้านรักรอยยี่เดียวศูนย์ ศูนย์มาตรงนี้
ครับ
ก็ห้าเนี่ยไปที่เรามันบ้านดอกตะคูณ
อืม อ่าศูนย์เก้าห้านี่ปปู
เออมีบ้าน
อืม ครับ
ลองไว้จะหน่อยนะ
ครับปู ล่างนี่ฟันให้คู่นี่บ่
นี่เลยมักสาม น้ำวัน มักสามหกสามเจ็ดนี่เจ็ดสาม
สามหก อืม
เป็นหกสาม
ครับ
สามหกแล้วก็ เจ็ดตัวนี้แหละอ่านมาเป็นคือบางหันนั่น
ครับ
มาเป็นทั้งบนทั้งล่าง เจ็ดสามสามเจ็ด
อืม ครับผม
มามันก็ยังมาหาเจ็ดด้วย
ครับปู
มาเข้ากันอยู่กับเด็กชุ่มเด็กล่างว่ะ
อืม
อืม
เจ็ดสามสามเจ็ด ตัวนี้หกสามสามหกมันจะเป็นห้ามเป็นหกสามมา
ครับ
เลยมาเป็นเจ็ดสามหน่อย
ครับ
แต่ว่าให้ปูวานแมน
อ่า สามหกหกสามวันแม่นเลยเนาะปูเนาะ
วานวานแมนสบาย
ครับผม
มันจะมากจนกันเจ็ดสามสามเจ็ดเท่านั้น
อืม
อืม
ครับ
ในสูตรที่เลขตัวเก่านะปู่เนาะ
ครับเจ็ดตัวนี่ก็ยังเป็นครึ่งงวดที่แล้วเนาะปูเนาะ
อืม
คือเก่าเนี่ยมากตัวเก่าอยู่
ครับ อืม
มันสิมาตัวเก่าอีกมาปู่
เก่งได้ตัวเก่า
ครับ
เก่งได้ตัวเก่าอยู่
อืม
บ่ท่านทิมหรอกบ่ท่านทิมหรอกต้องถือคือเก่า
เนาะปู ปูมักลักลอยนี่สี่กับศูนย์มันบ่ปู
เท่านั้นแหละมักที่กับจุนถึง
ถาบ่เอาสี่แปดหาเอาศูนย์แปดหาก็ได้เนาะปูเนาะ
เออเออนั่นแหละมันส่วนนั้น
ครับ อืมครับผม
แต่ว่าเอาล่องไว้เนี่ยนี่ศูนย์เก้าห้า
ครับศูนย์เก้าห้า
ค่ะ
มันหกตัวเด่นมันมาหลายเกียร์อยู่เด้
ครับปู
เลขหกตัวมาหลายเกียร์อยู่เด้
ค่ะ
กูยังบ่เขียนจะเกียร์
แปดสามสามแปดถ้าซื้อบ่ได้เอาเจ็ดสามเนาะปูเนาะ
เออนั่นแหละเจ็ดสามสามเจ็ดนี่แหละ
ครับ อืม
ที่บ่ได้จุ่ม
ครับปู
นี่เท่านั้นแหละนี่
ปูมักตัวใดก่อนนี่ปูเน้นตัวใด
กูซื้อรุ่นก็ได้สามเจ็ดเจ็ดสามก็
ครับ อื
อืม
ม
ท่านบ่ได้มันก็เอาชุบทุน
อ่าครับ
นี่เท่านี้แหละ
ครับคันซื้อบ่ได้กะเจ็ดสามสามเจ็ด
เออมีเท่านี้แหละ
ครับปู อืม
มันจะมา มันมาบนมาล้างดีอยู่
ครับ
ที่ว่าสามตัวนี่บ่ทันผิดหรอกนี่
เนาะปูเนาะ
นี่นี่แหละ
งวดที่แล้วก็หาเก้าเจ็ด
นั่นแหละ
งวดนี้มันจะอยู่ในนี่แหละครับ
อะไรนี่คือ
อยู่ในนี่แหละสามตัวนี่ ครับอยู่ในเจ็ดตัวของปูนี่แหละ
ศูนย์เก้าห้า
ครับผม <laughs> ศูนย์เก้าห้าโอ
ศูนย์แปดห้าศูนย์เก้าห้า
้ ครับผม
เจ็ดตัวมาสามตัว
เด่นเด่นสามหางเลยนะปู ครับผม แต่สองตัวนี่ปูเขียนให้แค่ แปดสามสามแปดด้วยครับท่านผู้ชมครับ อืม ถ้าซื้อบ่ได้เอาเจ็ดสามนะปูเนาะเจ็ดสามแปดห้าเก้าห้า ครับผม
มอง มองหาเจ็ดมันมันตัวนี้ละงวด
อ่ะ โอ้
งวดว่าหันมองหาเจ็ดตัวนี้
กดหาเจ็ดแมนปูแมนที่ปูให้สี่หาเจ็ด
อืม
อืม
มองหาเจ็ดมาสามแปด
ค่ะ
ครับ
โอ้ย
อืม
มองหาเจ็ดมาสามแปดได้หมด
ครับผม
ค่ะ
ที่ราเชียอยู่เด่นก็ได้สุดเนี่ย
ครับปู ล่างเน้นที่สามหกหกสามนะปูเนาะ
มาสามแปด เออ
แล้วก็หกศูนย์ศูนย์หก
มองมองหาเจ็ดมาสามแปดหมด
ครับ
ค่ะ
ไปที่ใดก็ได้ บ่ได้ก็เอาตัว
ครับ อืม
เจ็ดสามสามเจ็ดเท่านั้นที่บ่ได้เท่านี้ล่ะ
ครับผม ครับล่างนี่ปูมักคู่ใดครับล่างนี่ ส่วนล่างเนี่ย
กูมักเดี๋ยวตัว หกสาม นี่แหละหกสามสามหกตัวนี้ล่ะ
ครับปูอืม
นี่มัก มองมาตัวนี้
กันติดไปล่างน้ำมันมาปูสามแปดเลย
มา เออที่หลัง
ครับ อืม
สามแปด
ตัวสามแปดติดล่างมาน้ำด้วยครับท่านผู้ชมครับ
ที่นี่ บ่เปลี่ยนหรอกคือเก่านะสูตรเก่า
อืมครับปู
มาสูตรเก่าเลย
ครับ
มาแค่นี้
อืม
มันร่วมแปดมันใช้ก็ร่วมแปดร่องเก่าส่วน
อ่า
เก่งเก่งแล้ว
ครับเด่นแปดแปด
ค่ะเรียก เรียกบนว่า
ครับ
เรียนแปดรอบเก่าส่วน
ครับ
สูตรได้ก็ได้
อืมบนเด่นแปดร่องเก่า
แปดนี่หลายกว่ามูเก่าร่อง
ครับ ครับปู อืม
นี่เป็น
ครับปูโค้งสุดท้ายแล้วนะปูเนาะเน้นให้ เน้นให้เน้นๆครับท่านผู้ชม อืมก็ถือว่าเต้าเลขสามนี่ปูเออแปดสามนี่ครับ แปดสามนี่ มาดังมาแห้งครับปู
นี่แค่นี้แหละ
ครับ เจ็ดสามนี่ติดไปอยู่ปู
อืม
ติดเจ็ดสามไป
เออนี่แหละที่ไปที่
แต่ว่าแปดสามนี่ซื้อบ่ได้แล้วปูหาซื้อน้ำบ่ได้ ครับ แปดห้านี่
เออ
แปดห้านี่ได้อยู่ปูแปดห้านี่ได้อยู่
เออ
แปดห้าเก้าห้านี่แต่ว่าแปดสามนี่บ่ได้
โอ
ครั้บ อืม
คนมักน้ำหลาย
ค่ะ
อ่ามักน้ำหลาย
ตัว
ค่ะ
คนมักน้ำหลาย้ปูนี่
โอ
แปดสามคือปูวานี่คืองวดที่แล้วนี่ตัวนี้เป็นเป็นหาเจ็ดเนาะปูเนาะ
เออนั่นตัวนี้เป็นหาเจ็ดได้นี่
อ่าเป็นหาเจ็ด อืม ให้ติดล่างไว้น้ำเด้อครับผมครับแปดสามสามแปดเนี่ย
มองนี่
อืม
มองนี่งวด งวดศูนย์แปดตัวนี้แหละ
ครับ
ศูนย์แปดห้าเจ็ดมา
ครับ
บันนี้สามแปด
ปูถ้า
มองนี่ ถือที่ดี
ค่ะ
ถือที่ดีมอง
ครับถ้าหกตัวยังก็ปูเจ็ดสองสองศูนย์เก้าห้าบ่ปู
แม่นละ
ครับโอ้ครับปูว่าเอา เอาหกตัวรางวัลที่หนึ่งไปเลยครับ เจ็ดสองสองศูนย์เก้าห้า โอ้ครับ จุดนี้เนาะปูเนาะ
ส่วนนี้
ครับผม เอาครับท่านใดหาซื้อได้เนาะครับรางวัลที่หนึ่งกับเจ็ดสองสองศูนย์เก้าห้าปูวาครับหกตัว <laughs> ครับ แคปเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายแล้วครับของปูสามแปดครับ
มีแต่ สุดท้ายแล้ว
ครับสามตัวสี่แปดห้าสี่แปดสามครับ
ไฟบ่มักเอาซุ่มเจ็ดตัวประกบเอานี่
ศูนย์เก้าห้า อ่ะ
ค่ะ
ครับ
มาสามตัวอยู่นี่
มาแน่นอนนะปูเนาะ
แน่นอนอยู่
อ่าครับผมสองตัวแปดสามสามแปดครับปูว่าถ้าซื้อบ่ได้ เจ็ดสามสามเจ็ดเด้อครับติดบนล่างไว้ส่วนล่างสามหกหกสามหกศูนย์ศูนย์หก ศูนย์สามนี่บ่มักบ่ปู
เออ มันออกสามศูนย์แล้วมัน
ครับ
อืม
กูก็เฮ็ดไปสิหรอก
ครับผม
ค่ะ
เอาครับแคปออเดอร์ครับท่านผู้ชมครับเป็นมปูกสุนา
เออ โบ
โค้งสุดท้าย
นี่แหละครับ โค้งสุดท้ายของ ปู่สามแปดนาะครับ ผู้ใดมักก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้า พาโชคนะเด้อครับ ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันขอให้ถูกรางวัลเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ